ก็ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้เลย พี พี Krit My Pleasure Concert เนี่ยมัน มันเหนือความคาดหมายของพี่ไปมากนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่เบลเดินมาบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำคอนเสิร์ตเดี่ยวกันอย่างเงี้ยพี่ก็ พี่ก็ยอมรับจริงๆว่าจริงๆพี่รู้สึกเครียดมากๆ แล้วก็ กดดันในตัวเองมากๆเหมือนกัน ก็เลย พี่เบลก็ถามคอนเซปต์ว่า แล้วอยากให้คอนเสิร์ตเนี้ยมันมันมันชื่อว่าอะไร พี่ก็บอกว่า พี่อยากได้ คำว่า my pleasure เพราะว่า มันเป็นความ ดีใจมากๆทุกๆครั้งที่ที่ ที่พี่ได้อยู่กับแฟนๆตรงนี้แล้วก็พี่รู้สึกว่า พี่ยินดีมากๆยินดีมากๆที่ ที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน ในชีวิตทุกๆคนตรงนี้มากๆเลยครับผม แล้วก็ อะไรนะ ฮะ ก็อยากขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจริงๆที่ ที่รักกันมากขนาดนี้แล้วก็ พี่ พี่อาจจะไม่ใช่ศิลปินที่ที่เก่งที่สุดนะครับ แต่ พี่สัญญาว่า ทุกๆโชว์ทุกๆครั้งที่เราได้เจอกันพี่ พี่จะพยายามพยายามทำ ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเสมอแล้วก็ ทุกๆครั้งที่เจอกันพี่ จะไม่ทำให้ทุกคนตรงนี้ผิดหวังแน่นอนครับ พี่ขอสัญญากับทุกคนครับ ก็อีกเพลงหนึ่งนะครับจะเป็น เพลงที่ อะไรนะ